ล้มล้างการปกครอง ก้าวไกลจะโดนยุบพรรคหรือไม่ นี่เป็นคดีที่มีความสำคัญต่อประชาชนทุกคนนะครับ ไม่ใช่แค่คนที่ชอบก้าวไกลเท่านั้น เพราะว่าถ้าผลของคดีนี้ออกมาในเชิงลบนะครับ เท่ากับว่าอำนาจของประชาชนคนไทยอย่างพวกเราเนี่ยลดลงด้วยเช่นเดียวกันครับ หลายคนอาจสงสัยว่าอำนาจของประชาชนอย่างเราๆเนี่ยจะลดลงได้ยังไง เริ่มต้นต้องเข้าใจก่อนว่า ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย อันทรงมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีการแบ่งแยกอำนาจนะครับ หรือว่า separation of power ออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันครับ ก็คืออำนาจนิติบัญญัติ ตุลาการ และก็บริหารครับ มีไปทำไม มีเพื่อให้อำนาจตรวจสอบและถ่วงดุลกันและกัน ภาษาอังกฤษเรียกว่า check and balance นะครับ คืออำนาจทั้งสามเนี่ยต้องคานกัน ไม่มีใครใหญ่กว่ากันนะครับ อำนาจนิติบัญญัตินะครับก็คือรัฐสภาครับก็คือสสแล้วก็สวครับ อำนาจบริหารคือคณะรัฐมนตรี นายกแล้วก็รัฐมนตรี อำนาจตุลาการก็คือศาลยุติธรรมแล้วก็ศาลอื่นๆ ซึ่งก็รวมถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วยครับ ก่อนจะไปต่อขอแทรก part ที่สำคัญแล้วก็สัมพันธ์กันครับ และเป็นสิ่งที่หลายคนนั้นอาจจะยังไม่รู้ครับ นั่นก็คือว่าสสเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไร เหมือนเช่นเคยครับ เราถามผู้รู้นั่นคือ ChatGPT ผมถามไปว่าตามรัฐธรรมนูญของประเทศไทย สสมีหน้าที่ทำอะไร แต่หน้าที่หลักคือข้อหนึ่งครับ บทบาทในการสรรหากฎหมาย สสมีสิทธิ์ในการเสนอแนะร่างกฎหมาย และร่างกฎระเบียบต่างๆ และมีบทบาทในการอภิปราย และลงคะแนนเห็นในการผ่านกฎหมายที่สรรหาในสภา มาดูทางบาร์บ้างนะครับ ถามเหมือนกันเลยครับ คำตอบที่ได้คือตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ หน้าที่ของสสมีดังนี้ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติ สสมีสิทธิเสนอร่างพระราชบัญญัติ และเป็นผู้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ซึ่งรวมถึงการแก้ไขเพิ่มเติมหรือยกเลิกพระราชบัญญัติเดิม สรุปง่ายๆเลยคือ สสเนี่ยมีหน้าที่คือร่างกฎหมาย แก้ไขกฎหมาย ปรับปรุงกฎหมายครับ เนื่องจากรัฐสภาเนี่ยไม่สามารถจุคน ห้าสิบ ล้านคนนั้นได้ใช่ไหมครับ เราก็เลยต้องเลือกผู้แทนราษฎรเข้าไปทำงานแทนเรา หรือว่าสสนั่นเองครับ แล้วหน้าที่สสคืออะไร ร่างกฎหมาย แก้ไขกฎหมาย พัฒนายกเลิกกฎหมายเดิม ถ้ากลับมาที่ภาพนี้นะครับ แปลว่าเราเลือกตั้งไปเนี่ย ผู้แทนเราไปไหน ไปตรงนี้กับไปตรงนี้ครับ ถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลเขาจะเป็นฝ่ายบริหาร แต่ถ้าไม่ใช่เขาจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งตอนนี้เนี่ยฝ่ายตุลาการเนี่ยกำลังจะตัดสินฝ่ายนิติบัญญัติครับ ก็คือกำลังจะตัดสินตัวแทนของประชาชน ทีนี้กลับมาที่ใจความสำคัญของคดีนี้ครับ ทางฝ่ายที่ร้องเรียนเนี่ยเขาขอให้พรรคก้าวไกลเนี่ยยุติการหาเสียงโดยใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เขาไม่ได้ขอให้ยุบพรรคนะครับ ซึ่งเป็นไปตามมาตรา สี่สิบเก้า มาตรา สี่สิบเก้า แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ บัญญัติไว้ว่า บุคคลจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมิได้ ผู้ใดทราบว่ามีการกระทำตามวรรคหนึ่ง ย่อมมีสิทธิ์ร้องต่ออัยการสูงสุด เพื่อร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวได้ กฎหมายระบุไว้ชัดเจนว่าสามารถสั่งให้ยกเลิกการกระทำได้ แต่ไม่มีตรงไหนเขียนเลยว่าให้ยุบพรรคได้ แต่ที่นี่คือประเทศไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ทีนี้เรามาดูที่การกระทำ การกระทำก็คือการหาเสียงโดยใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่ ตอบสั้นๆได้เลยว่าไม่ เพราะหลายเหตุผลด้วยกันเริ่มต้นที่ข้อแรกครับ ข้อหนึ่งคือกกต.ทุกนโยบายหาเสียงของทุกพรรคนั้น กกต.นั้นเห็นชอบและรับรองทั้งหมดแล้วครับ ยกตัวอย่างเช่น แจกเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท หรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อันเนี้ยกกต.เห็นและรับรองมาแล้วครับว่าโอเค นั่นก็หมายความว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเห็นว่าการกระทำนี้เป็นการล้มล้างการปกครอง ก็เท่ากับว่ากกต.ก็สมรู้ร่วมคิดด้วยเช่นเดียวกัน ข้อสอง เขาแค่หาเสียงเขาไปล้มล้างตอนไหน ที่สำคัญคือเขาหาเสียงด้วยการบอกว่าเขาจะแก้กฎหมายอะไรบ้าง ก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้ว เพราะการพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงประเทศมันต้องแก้กฎหมายทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาจะทำเรื่องสุราเสรี เขาก็ต้องแก้กฎหมายครับ หรือถ้าเขาจะทำให้การสมรสเท่าเทียมนั้นเกิดได้ เขาก็ต้องแก้กฎหมายครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะหาเสียงว่าเขาจะทำเรื่องอะไรบ้าง เขาต้องแก้กฎหมายอะไรบ้าง เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่ควรทำอยู่แล้วครับ ส่วนประชาชนจะเลือกไม่เลือกนั้นเป็นเรื่องของประชาชน ข้อสาม ประชาชนดันเลือกเขามากที่สุด ถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าแบบเนี้ยคือล้มล้างการปกครอง มันหมายความว่า สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกเข้ามาเนี่ยก็ล้มล้างด้วยหรือเปล่า จะให้ตีความว่ายังไง คนที่เลือกก้าวไกลสองใบคือล้มล้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่เลือกก้าวไกลหนึ่งใบเพื่อไทยหนึ่งใบถือว่าล้มล้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเหรอครับ ข้อสี่ การแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นมีการทำมาหลายครั้งแล้วครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับ ตอนปี สองห้าหนึ่งเก้า ก็มีการแก้โดยคณะรัฐประหาร นำโดยพลเรือเอกสงัด ซึ่งตอนนั้นเพิ่มโทษครับ ขั้นต่ำสามปีมากสุดสิบห้าปี ตอนปีห้าสามรัฐบาลอภิสิทธิ์ก็มีการเสนอการแก้ไข เพราะฉะนั้นถ้าศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าเนี่ยคือล้มล้างการปกครองแปลว่าทุกครั้งที่ผ่านมาล้มล้างการปกครองหมดเลย ข้อห้าครับ ตอนหาเสียงนั้นมีหลายพรรคพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศครับ ขนาดกฎหมายสูงสุดของประเทศยังพูดได้เลย ทำไมม หนึ่งหนึ่งสองซึ่งเป็นเพียงกฎหมายอาญาอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญอีกทีจะพูดไม่ได้ กฎหมายรัฐธรรมนูญใหญ่ที่สุด ข้อห้าเขาแค่หาเสียงครับยังไม่ได้เป็นกฎหมายเลยครับ เข้าสภาไปเสียงไม่พอก็ถูกโหวตตกอีกครับ ทุกท่านเคยทราบไหมครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเคยมีพรรคการเมืองถูกยุบพรรคไปแล้วกี่พรรค คำตอบคือในยี่สิบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมีพรรคการเมืองถูกยุบพรรคไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบพรรค เท่ากับทุกๆหนึ่งปีจะมีห้าพรรคการเมืองถูกยุบพรรคครับ มันเลยอดสงสัยไม่ได้ว่าพรรคการเมืองไทยของเราเนี่ยมันห่วยมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ หรือเป็นเพราะว่ากลุ่มคนบางกลุ่มไม่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทีนี้มาดูประวัติการถูกยุบพรรคของพรรคอนาคตใหม่กันบ้าง ปีหกสองเขาได้แปดสิบเอ็ดที่นั่ง ปีหกหกเขาได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่ง ปีหกสองมีคนเลือกเขาหกล้านคน ปีหกหกมีคนเลือกพวกเขาสิบสี่ล้านคน ดูจากประวัติแล้วยิ่งยุบยิ่งโต ถ้ารอบนี้โดนยุบพรรคอีกรอบหน้าเขาจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียว ขอฝากสองเรื่องสุดท้ายครับ ข้อหนึ่งจะดูว่าพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยล้มล้างการปกครองหรือเปล่าคงต้องดูทุกมิติใช่ไหมครับ นโยบายอื่นของพวกเขาคือทลายทุนผูกขาด กระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดให้เกษตรกร ปราบคอร์รัปชัน ดูแลคนตั้งแต่เกิดจนตาย สมรสเท่าเทียมและอื่นๆนี่ใช่ไหมครับคือนโยบายของพรรคที่เรียกว่าล้มล้างการปกครอง ข้อสองอยากจะหาคนล้มล้างการปกครองจริงๆนั้นง่ายมากๆเลยครับ คนที่ปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยล้มล้างการปกครองชัดๆคนอื่นเขาเลือกตั้งมาตามกฎตามเกณฑ์ คนกลุ่มนี้มีอย่างเดียวที่มากกว่าคือกำลัง เอารถถังออกมาซึ่งรถถังนั่นก็คือภาษีประชาชน สรุปก็คือเอาภาษีประชาชนมาปล้นประชาชนนั่นเอง ทำลายประชาธิปไตยทำลายเศรษฐกิจ ผมไม่ได้ชอบทำคลิปแบบนี้ แต่ผมไม่ชอบกว่าถ้าลูกหลานผมยังต้องมาเจอแบบนี้